หอมน้ำเจ้าบ่แม่นหมอเดาเดอลาบ่แม่นหมอเดาเดอลาบ่ออกอยู่นะว่าแก้มเจ้าหันดีแก้มน้องเพิ่นแก้มปิลีแก้มน้องเพิ่นแก้มปิลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะแบ่งสีหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าคิดเห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ท้อ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวิชาภาษาไทยวันนี้จะเรียนกันเรื่องของ สำนวนไทย สุภาษิต สำนวนและคำพังเพยนะครับ ทั้ง3ชนิดนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันนะครับ ในเรื่องความแตกต่างว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ประเภทแรกนะครับ สุภาษิต สุภาษิตก็หมายถึงถ้อยคำหรือข้อความนะครับ ที่กล่าวหรือที่พูดสืบต่อกันมานานแล้วนะครับ มีความหมายเป็นคติสอนใจ เราจะเรียกว่าสุภาษิต เช่น รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของสำนวน สำนวนก็หมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่ใช้กันมานานแล้วอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีความหมายไม่ตรงตามตัวคำศัพท์ หรือสำนวนหรือข้อความนะครับ ความหมายเขาจะเป็นแบบแนวแฝงอยู่ให้เราต้องคิดนะครับ เช่น สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนะครับ หรือรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะ ก็ไม่ได้มีความหมายตรงๆแบบนั้นนะครับ อันต่อไปนะครับ คำพังเพยนะครับ ก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมานานแล้วเหมือนกันนะครับ พวกนี้จะอยู่กันนานนะครับ โดยกล่าวเป็นกลางๆนะครับ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง เช่น กระต่ายตื่นตูม อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้กับสัตว์อย่างเดียว แต่เรานำมาใช้กับคนนะครับ ใช้สอนในเรื่องของความตื่นตระหนกตกใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ เช่น เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ความหมายก็คือเห็นผิดเป็นชอบนั่นเองนะครับ <coughs> คือเห็นเรื่องไม่ดีว่าเป็นเรื่องดีอย่างนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่ได้หมายถึงว่ามีอะไรไปทิ่มหูนะครับ แต่หมายถึงพูดอะไรไปแล้วไม่ฟังนะครับ ไม่ได้อยู่ในหัว ไม่ฟังสิ่งที่เขาพูดนะ เรามักจะยินพูดแม้เธอพูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา หมายถึงไม่ฟังนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรื่อง ชี้โพรงให้กระรอก ไม่ได้หมายถึงว่าให้เรานั้น ไปยืนชี้แล้วก็ไปบอกกระรอกน้อยว่านู่นเธอไปทางนู้นนะไม่ใช่นะครับแต่มีความหมายแฝง นะครับหมายถึงบอกหรือแนะวิธีที่พอดีกับความต้องการของเขานั่นเองนะครับ อีกข้อนะครับขว้างงูไม่พ้นคอก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราไปจับงูแล้วไปขว้างออกไปอย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ แต่มีความหมายแฝงเหมือนกันหมายถึง กระทำในสิ่งที่ มีผลร้ายแล้วย้อนกลับเข้ามาหาตัวเราเองเราเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอนะครับ ต่อไปนะครับเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอันนี้ก็เป็นความหมาย แฝงเหมือนกันไม่ได้หมายถึงให้เราไป ถ่ายอุจจาระตามช้างมาไม่ไหวนะครับ หมายถึง ทำเลียนแบบคนอื่นนะครับที่เขา ใหญ่กว่าเราแล้วเราอยากทำให้เท่าเขานะ มันเกินความสามารถของเราเราก็จะมีแต่ ได้รับอันตรายหรือเสียทรัพย์เสียกำลังทรัพย์ของตนเองนั่นเองนะครับ อีกอันนะครับเฒ่าหัวงูก็หมายถึง คนแก่นะครับแต่ว่าชอบไปจีบเด็กหรืออะไรอย่างนี้นะครับเราเรียกว่าเฒ่าหัวงูนะครับมีความเจ้าชู้อย่างนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับก็หมายถึง เก็บเล็กผสมน้อยนั่นเองนะครับไม่ใช่หมายถึงให้เราไปเก็บของอะไรเก็บเงินอยู่ใต้ถุนนะครับ ข้อต่อไปไม้ซีกงัดไม้ซุงนะก็หมายถึงว่า เรามีฐานะต่ำต้อยนะครับ เราจะไปงัดหรือไปค้านหรือไปขัดขวางคนที่มีอำนาจมากกว่าเรานั้นย่อม ไม่เป็นผลดีกับเราแน่นอนนะครับ อาจจะทำให้เราได้รับความเสียหายหรือเป็นอันตรายได้นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตัก ก็หมายถึง เมื่อโอกาสมาถึงก็ให้รีบทำนะครับไม่ใช่หมายถึงว่าเรา น้ำท่วมทีไรไปตักน้ำซะทุกทีก็ไม่ใช่นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานก็หมายถึง อดทนหรืออดใจไว้ก่อนนะครับเพื่อ รอในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงมันอาจจะดีกว่าเรานะครับข้างหน้าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าตอนนี้ก็ได้เราเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับคุณครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
詠春，葉問。